สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับผมนนท์มาแชร์วันนี้ครับผมจะพามาชมรถหนึ่งคันแล้วก็รถคันนี้เนี่ยลูกค้ากำลังจะมารับเราก็เตรียมรถไว้ให้เรียบร้อยแล้วระหว่างนี้เดี๋ยวพามาดูฟังก์ชันที่ลูกค้าเลือกใช้บริการที่เราแล้วก็จัดติดตั้งออกจากโชว์รูมให้เราเป็นแคมเปญให้ด้วยนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้คือรถยนต์ Mitsubishi Pajero Sport ในรุ่น Ralliart Ralliart เนี่ยเขาจะถูกทำตลาดในรุ่นตัวล่างมาอันนี้คือตัวเริ่มเอามาทำใน Ralliart ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่เรารีวิวไว้ลูกค้ามาจากคลิปนี้เช่นเดียวกันไปดูคลิปนี้ได้ดูย้อนหลังได้เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูฟังก์ชันของตัว รถคันนี้ที่ติดเพิ่มเข้าไปตัวรถเนี่ยผมไม่พูดแล้วนะเพราะเคยพูดไว้แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปสั้นๆมาให้ดูว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันก็ติดได้ใครที่ยังไม่เคยเห็นใครที่ยังไม่เคยเจอว่าเฮ้ยมันติดได้จริงๆหรือเปล่ามาดูถูกติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งมาสองอย่างที่มัน เพิ่มเติมจากเดิมแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นโชว์รูมเดียวแล้วก็โชว์รูมแรกๆที่ติดตั้งออกจากโชว์รูมเลยรับประกันผ่านโชว์รูมด้วยเช่นเดียวกันฟังก์ชันภายในที่เราติดตั้งเพิ่มเข้าไปให้กับลูกค้านะครับคือฟังก์ชันที่เป็นเรือนไมล์เรือนไมล์ แอล ซี ดี ขนาด แปด นิ้วแบบนี้ครับที่ผมเคยพูดไว้ในทุกๆคลิปที่เคยรีวิวในตัวเริ่มต้นของ Pajero Sport นี่ผมสตาร์ทให้ดูเลยระบบใช้งานได้ปกตินะครับ ปุ่มสตาร์ทอยู่นี่ปุ๊บใช้งานได้ตัวไฟนะครับไฟประตูทุกประตูใช้งานได้ทั้งหมดนะใช้งานได้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมพามาดูว่าการใช้งานแต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงเรือนไมล์เปลี่ยนให้ครบทั้งหมดนะครับมาดูฟังก์ชันนี้นี่การตั้งค่าที่ เรือนไมล์นะครับมีตัวสวิตช์ขึ้นมาให้ด้วยตัวนี้จะเปลี่ยนให้เป็น piano black ทั้งหมดให้เหมือนกับตัวท็อปเลยการตั้งค่าใช้งานได้ทั้งหมดนะครับอ่ะ back กลับก่อน การตั้งค่ามาดูซิเป็นยังไงมันไม่มีแค่ตัวการเชื่อมต่อระบบตัวรีโมทคอนโทรลนะครับที่เป็นตัว Mitsubishi รีโมทคอนโทรลแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นไม่สามารถใช้งานได้คือตัวระบบนำทางเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีระบบนำทางนะครับถ้าต้องการใช้ต้องเปลี่ยนยกระบบใหม่เลยมันแพงบางคนใช้ Apple CarPlay ใช้ Google Map ไปอันนั้นประหยัดกว่าไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มเติมนะครับใช้งานได้หมดนะอ่ะมาดูมาดูผมเคยพูดไว้แล้วแหละเคยดูไว้ในคลิป Mitsubishi Triton เพราะมันใช้งานได้เหมือนกันครับการตั้งค่าฟังก์ชันทั้งหมดใช้งานได้ทั้งหมดครับ รอบเครื่องยนต์ขึ้นน้ำมันขึ้นนะครับบวกไปถึงตัว ความร้อนก็ขึ้นปกติครับ เราปรับจูนไว้ให้เดี๋ยวผมให้น้องตากล้องเปิดประตูด้านหลังให้ดูอ่ะตัวฟังก์ชันตัวปลั๊กประตูด้านหลังนะครับเราต่อให้ใช้งานได้ปกติ อ่าเป็นไง นี่ใช้งานได้ปกติอยู่ตรงนี้นะ ประตูด้านหลังตรงนี้อ่าคอยดูนะ ประตูด้านหลังฝั่งคนขับ นี่เป็นไงสวิตช์อ่าเดี๋ยวปิดให้ดูนะครับ อ่าใช้งานได้ปกตินะ เดี๋ยวผมกดกลับ back กลับ เปิดประตูไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูซิว่าฟังก์ชันมันสามารถดูอะไรได้บ้าง นี่มาดู นี่เตือนแจ้งเตือนขึ้นทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมปิดประตูของผม ปิดเข้ามา ปิด อ่ะ เดี๋ยวผมปิดฝาท้าย เดี๋ยวดูนะครับ พอฝาท้ายปิดหมด ปั๊บ อ่ะ ฝาท้ายก็ปิด คือปลั๊กทั้งหมดสามารถใช้ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์กับการใช้งานลูกค้าไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมแล้ว แล้วก็สามารถใช้งานได้เลย ตัวฟังก์ชันอื่นล่ะ บนพวงมาลัยเปลี่ยนแล้วสวิตช์ใช้งานได้ไหมมาดูนี่ ตัวปุ่มนะครับ เรายกตัว จี ที Premium พวก Adaptive Cruise Control พวกเนี้ยมันมีมาให้แต่ไม่สามารถใช้งานได้ แต่ยังใช้ตัว Cruise Control ได้ปกติ คือเปิดระบบล็อกความเร็วได้ปกติที่มันขึ้นบนพวงมาลัยแบบนี้ อันนี้นะ อันนี้ได้ปกตินะครับอ่าส่วนตัวกล้องรอบคันมาดูนี่ ปุ่มนี้ปุ๊บกล้องรอบคันเปิด มุมมองใหม่ในรุ่น RALLIART ใช้งานได้ปกติครับ กดอีกหนึ่งครั้งเป็นมุมมอง สาม ดี ทดแทนมุมใหม่เข้ามา กดอีกหนึ่งครั้งด้านหน้ากล้องรอบคัน กดอีกหนึ่งครั้งโชว์ด้านข้าง กดอีกหนึ่งครั้งเป็นหน้าจอปกติ เออ แค่นี้พอแล้วฟังก์ชันนี้นะครับ ถือว่าโอเคมาก แล้วก็จัดติดตั้งจัดเตรียมไว้ให้สำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถที่ Mitsu วี เอ็น ที แล้ววันนี้ก็พามาดูคันจริงที่ติดตั้งเข้าไปในรุ่นที่มันไม่มี แล้วก็ติดตั้งให้มันมีให้นะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งมาดูนี่ คันเร่งครับที่ผมเคยพูดไว้ในตัว Mitsubishi Ralliart ที่เคยรีวิวไว้เคยพูดถึงกันไว้ว่าจัดโปรจัดเตรียมไว้ให้แล้ว หลายคนไม่รู้ว่าจะไปติดที่ไหน เรามีเตรียมไว้ให้แล้ว คือคันเร่งไฟฟ้าครับ ลูกค้าติดแค่คันเร่ง อันนี้เราก็เป็นแพ็กเกจเสริมเข้าไปให้นะครับ บางคนอยากได้ตัวเกี่ยวกับตัวกล่อง อี ซี ยู Ultra Boost ที่เป็นตัวกล่อง อี ซี ยู หลักเลย เพิ่มแรงม้า Maximum สี่สิบ แรงม้า อันนั้นก็สามารถติดตั้งจ่ายเพิ่มเติมเข้ามาได้ แต่เนี่ยเราจัดเป็นแคมเปญให้กับลูกค้า มาดูนี่ ผมเหยียบคันเร่งนะ มาดูรอบเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวเรือนไมล์ให้เป็นหน้าจอที่ดูรอบเครื่องยนต์ได้ง่ายหน่อย อ่ะ ผมก็ยังงงๆ อ่ะมาดูรอบเครื่องยนต์ ดูรอบเครื่องยนต์นะครับ รอบเครื่องยนต์จะอยู่ด้านข้าง สังเกตนะ ตอนนี้จะอยู่ที่พันรอบ ผมจะเหยียบคันเร่ง เท่าเดิม อ่ะ เหยียบคันเร่งเท่านี้นะ แล้วผมปรับคันเร่งไฟฟ้าให้ดู คือรอบรอบมันจะมาเร็วขึ้น ตอนนี้รอบจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับ กดดับหนึ่งดับสอง ผมเอาเท้าแช่นะ รอบจะค่อยๆวิ่งขึ้น สังเกต สเต็ปจะขึ้น มันมี สิบสี่ ระดับครับ พอแล้ว มันเยอะไป ก็หลักๆนะครับ วิธีการปรับก็ง่ายๆ ดูตัวเลขหรือสามารถจูนผ่านตัวโทรศัพท์ได้ ส่วนใหญ่ผมก็จะแนะนำลูกค้าหลายๆท่านที่ติดตั้งออกจากผมไปเนี่ยว่า กดปุ่มนะพี่เต็มที่ step สามนี่พี่ก็เหยียบหัวทิ่มแล้ว บางคนอยากได้ตัวคันเร่งให้มันตอบสนอง ขับสนุกมากขึ้นอะไรเงี้ยตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ ผมปรับเป็นศูนย์ปกติไว้ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปสอนวิธีการใช้งานสำหรับลูกค้าท่านนี้ที่เดินทางมาออกรถกับเรา ลูกค้ามาจากปทุมมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ลูกค้าอยู่แถวลำลูกกานะครับ มาเลือกใช้บริการที่เรา ประมาณนี้ครับ อย่าลืมนะฟังก์ชันพวกนี้นะครับ เราติดตั้งให้กับลูกค้าที่ออกรถจาก Mitsu วี เอ็น ที เท่านั้น บางคนเนี่ยออกรถจากที่อื่นนะครับ ก็ขอสงวนสิทธิ์ไว้ก่อน ฟังก์ชัน สอง อย่างนี้เป็นแค่ฟังก์ชันเล็กๆ น้อยๆที่เราติดตั้งออกจากโชว์รูมได้ เป็นแคมเปญพิเศษสำหรับ Mitsu วี เอ็น ที นะครับ มีอีกหลายฟังก์ชันเลยที่ติดตั้งเตรียมไว้ให้สำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้บริการที่เราไม่ว่าจะเป็นตัวระบบ Advanced Safety ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะที่ผมเคยพูดไปในคลิป Pajero จี ที Plus ในรุ่นตัว RalliArt ก็ดีนะครับ หรือเป็นตัวกล่องเพิ่มสมรรถนะเกี่ยวกับตัวแรงม้า Maximum สี่สิบ แรงม้า ในรุ่นตัวกล่อง อี ซี ยู Ultra Boost ของตัว อี ซี ยู Shop ของเขานะครับ ที่สามารถติดตั้งได้ตรงรุ่นเลยนะครับ อันนี้ก็มีจัดเตรียมไว้ให้ หรือจะไปดันไปท่อล่ะ ท่อก็มีเรือนไมล์ก็มีทุกอย่างเตรียมไว้ให้แล้ว ใครที่สนใจนะครับ inbox เข้ามาสอบถามกันได้ หรือโทรหาผมโดยตรงได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก หก ห้า ห้า หก หรือไม่สะดวกเรามีช่องทางการติดต่อได้หลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวช่องทางเกี่ยวกับตัวไลน์ส่วนตัวของผมเอง หรือ ไลน์ แอดไลน์ส่วนตัวของผมเลย สามารถเมมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก หก ห้า ห้า หก หรือ ลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปนี้ ใครไม่รู้ว่าคลิกลิงก์ยังไงกดเข้าไปที่ชื่อคลิปนะครับ มันจะเด้งข้อมูลลงไปด้านล่าง หาคำว่าเพิ่มเพื่อนจิ้มที่ลิงก์เด้งเข้าไลน์เลยทันที หรือไม่สะดวกจริงแคปผมเอาลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เลย เอาลิงก์วางไว้ให้ตรงนี้ แคปหน้าจอนี้ไปเพิ่ม คิว อาร์ Code เข้าไปครับ แล้วอยากรู้ข้อมูลส่วนไหน ฟังก์ชันส่วนไหนที่สามารถติดตั้งและเพิ่มเติมเข้าไปได้ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันได้ โทรหาผมโดยตรงได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก หก ห้า ห้า หก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่ คลิปนี้ประมาณนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ